สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวต้นชั่วโมงกับ Voice News เวลา สิบนาฬิกานะคะ กับดิฉันร่มเกล้าอมตยกุลค่ะ ประจำวันนี้ค่ะ วันจันทร์ที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งในวันนี้นะคะ เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตหลักสี่และทหาร ได้ร่วมกันเก็บขยะที่ชาวชุมชนทุ่งสองห้องนำมากองไว้ข้างถนน โดยเจ้าหน้าที่ชาวชุมชนทุ่งสองห้องนำมากองไว้นะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่งานรักษาความปลอดภัยก็เปิดเผยว่าจะเร่งเก็บให้แล้วเสร็จสิ้นเดือนนี้ค่ะ ติดตามรายงานสดจากคุณสุบงกตสุขแก้วค่ะ เชิญค่ะคุณสุบงกตค่ะ
ค่ะขณะนี้นะคะดิฉันมาอยู่ที่ชุมชนทุ่งสองห้องค่ะเขตหลักสี่นะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยเช่นกันขณะนี้นะคะชาวบ้านรวมถึงประชาชนในชุมชนในละแวกใกล้เคียงนะคะก็นำขยะของตัวเองมารวมกันไว้ที่ริมฝั่งถนนนะคะเพื่อให้เจ้าหน้าที่เทศกิจรวมถึงทหารที่มาช่วยกันเก็บขยะนั้นสามารถทำงานได้สะดวกขึ้นล่าสุดค่ะเราสอบถามไปที่ผู้อำนวยการเขตหลักสี่นะคะก็ยังไม่ขณะนี้ค่ะยังไม่ได้สรุปยอดหรือปริมาณขยะที่เกิดจากเหตุการณ์อุทกภัยในครั้งนี้แต่อย่างใดค่ะ
ก็ทำงานแต่ตีห้านะคะทำงานกวาดเสร็จแล้วก็ กลับมาเก็บขยะต่อนะคะเลิกเที่ยงบ่ายโมงกันแล้วแต่สมควรที่เจ้านายเขาจะสมควรปล่อยนะคะว่าแค่ไหนแค่ไหนดีใจภูมิใจตัวเองที่ได้มาเก็บขยะช่วยแบบประชาชนเราเป็นคนแบบกทมนะคะคือพยายามจะเก็บให้ดีที่สุดนะคะจะให้พยายามแบบให้เสร็จค่ะก่อนปีใหม่จะทันหรือยังไงก็เราพยายามทำให้ดีนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะท่านรองพรเทพเตชะไพบูลย์ค่ะก็จะลงพื้นที่มาดูแลเรื่องการกำจัดขยะเพราะขณะนี้ค่ะถือว่าปัญหาขยะนั้นเป็นปัญหาใหญ่ของกรุงเทพมหานครที่กำลังเผชิญอยู่การเก็บกำจัดขยะนะคะขณะนี้กรุงเทพมหานครกำลังเร่งรัดที่จะกำจัดหรือเก็บให้มากที่สุดค่ะคาดว่านะคะภายในสิ้นปีนี้สามารถเคลียร์พื้นที่โดยรวมหรือพื้นที่ประสบอุทกภัยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณสุบงกตค่ะ คุณผู้ชมกลับมาติดตามสถานการณ์ข่าวได้อีกครั้งนะคะ เวลา สิบสองนาฬิกาในชั่วโมงข่าว Voice News ค่ะ